สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay นะคะ มาพบกับพี่เอนะคะในคำถามนะคะ ทุกคำถามมีคำตอบค่ะ วันนี้จะเป็นคำถามของน้อง Sirinya นะคะ น้อง Sirinya ถามพี่เอมาว่า เห็นมีแอป eBay ด้วย เราโหลดแอป และทำการขายในนี้ได้ไหมคะ หรือเข้าแต่เว็บไซต์คะ โอเค ขอบคุณน้อง Sirinya นะคะ เดี๋ยวพี่เอแจ้งแบบนี้ก่อนค่ะ โดยปกติเนี่ยแอปพลิเคชันของ eBay นะคะ เราทุกคนสามารถโหลดแอปเข้ามาในมือถือเราหรือว่า iPad ได้เลยนะคะ เวลาแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาเนี่ยทำอะไรบ้าง 1. ซื้อนะคะ ซื้อสินค้าบน eBay ได้สะดวก เพราะว่าอะไร เวลาเราโหลดมาปุ๊บ เราก็จะ feed ผ่านมือใช่ไหม ปึ๊บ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  อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กด buy กดซื้อได้เลย มันจะสะดวกมากเลย แอปเราโหลดมา ถ้าในมุมของการเป็น seller นะคะ เราโหลดมาช่วยเราเรื่องอะไร นั่นก็คือว่าเวลาลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าของเรานะคะ แล้วมีการจ่ายเงินเข้ามาปุ๊บ เสียงเนี่ยจะดังซิ่งเลยนะคะ ฉะนั้นให้เราทำยังไงคะ ถ้าเราเป็น seller ที่ดี เมื่อลูกค้าจ่ายเงินมาปุ๊บ ให้เราทำการกด feedback ให้กับลูกค้าเลยค่ะ เป็นการสื่อสารให้กับลูกค้าทราบว่าเราเนี่ยรับรู้แล้วนะ ว่าลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ยจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราตื่นมาเดี๋ยวเราจะได้เตรียมแพ็คของส่งของให้กับลูกค้าถูกไหมคะ ฉะนั้นแอปพลิเคชันของ eBay ถ้าในมุมของ Buyer ก็คือลูกค้าโหลดมาในการซื้อสินค้าดูสินค้าแล้วก็ซื้อสินค้าผ่านมือถือ แต่ถ้าเป็นมุมของ seller เราโหลดแอปพลิเคชันมาช่วยเราในเรื่องของการที่เราจะ โต้ตอบตอบ message ลูกค้าได้ทันเวลานะคะ เราให้ feedback ลูกค้าได้นะคะ หรือเรากด Mark Ship แล้วเรากรอก tracking number อย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่เอแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับการลงขายสินค้าใน eBay แนะนำว่าให้เราลงขาย ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็คือ PC นะคะ โน้ตบุ๊กของเราดีกว่าค่ะ เพราะว่ารายละเอียดในการลงขายสินค้าเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะถูกไหมคะ ไหนจะเป็น category เป็น keyword นะคะ เป็นในเรื่องของ description ในเรื่องของราคานะคะ ฉะนั้นแอปพลิเคชันบน eBay เหมาะสำหรับการโต้ตอบฉับไวนะคะ แต่จะไม่เหมาะกับการที่เราเนี่ยจะลงขายสินค้าค่ะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เยอะมากๆนะคะ ฉะนั้นพี่เอแนะนำน้อง Sirinya เวลาเราขายสินค้าแนะนำว่า ขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ดีกว่านะคะ เครื่อง PC เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่บ้านนั่นเองนะคะ พี่ขอบคุณน้อง Sirinya สำหรับคำถามนะคะ ส่วนพี่น้องชาว eBay คนไหนนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามที่สงสัยในการทำธุรกิจบน eBay สามารถถามคำถามพี่มาได้ใน inbox นะคะ เรียน eBay กับครู A AB ebay นะคะ หรือเป็นเพื่อนกันในช่องทาง LINE นะคะ ก็คือแอดพี่เป็นเพื่อนใน LINE แอดค่ะ มีตัวแอดก่อนนะคะ แล้วก็ ABebay สามารถถามคำถามมาได้ พี่จะตอบคำถามให้นะคะ แล้วก็จะเอาคำถามนั้นมาอัดเป็นคลิปสั้นๆ 3 นาที เพื่อจะได้แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆ คนอื่นต่อไปนะคะ พี่ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำ eBay อย่างที่ตั้งใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ